สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนค่ะ ผักหอมป้อมค่ะ หอมป้อมเมืองเนาะดู ขึ้นดีมากค่ะ นี่ พอถอนไปใส่แจ่วได้แล้วค่ะนี่ ขึ้นดีค่ะ อันนี้หนึ่งซองนะคะเนี่ยสิบบาทนี่ ขึ้นประมาณนี้ ขึ้นดี แล้วก็มันเป็นฤดูของเขาด้วยเนาะเป็นฤดูหมดฝน อากาศก็กลางคืนค่อนข้างเย็น เราหว่านผักอะไรก็ขึ้นดี แล้วก็จะงามเร็ว เนาะเนี่ยค่ะ เป็นหอมป้อม หอมป้อมที่เขาทำเป็นถุงไว้ ถุงละสิบบาท แบบเนี้ยค่ะ ถอนไปใส่น้ำพริกดำ จะหอมค่ะนี่ แต่ป้าบัวก็พูดเมื่อก่อนนะถอนไปใส่จริงๆค่ะ สมัยนี้นี่ คือเราก็ซื้อตามตลาดได้เนาะ ถ้าของเรายังไม่โต เสียดายค่ะ เสียดาย นี่ กว่าจะถึงฤดูนี้ กว่าจะได้หว่านผักนี่ก็โอ้เรามาเป็นปี นี่ค่ะ ทั้งได้ชื่นชมทั้งได้กินด้วย แล้วก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ อยากกินอะไรชอบกินผักอะไรก็มาปลูกมาหว่านหน้านี้ละค่ะ พฤศจิกาธันวามกราสามเดือนนี่แหละค่ะ แล้วก็พอได้กินผักที่เป็นผักใบที่เราชอบกินเนาะ เนี่ยค่ะ ขึ้นดี เต็มวงล้อใหญ่เลย เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นผักชีลาว ผักชีลาวต้นใหญ่ อันนี้ขึ้น ขึ้นห่าง ห่างเสมอค่ะ คอยดูหญ้า ถ้ามีหญ้ามีอะไรก็ถอน อันนี้เป็นพันธุ์ใหญ่นะคะ นี่พันธุ์ใหญ่ อันนี้จะต้นใหญ่ เนี่ยค่ะ เขาจะโตช้านี่ โตช้า กว่าจะได้กิน นี่ป้าบัวซื้อมาสองซอง อันนี้หวานไว้นี่หนึ่งซอง เดี๋ยวต้องหาที่หวานใหม่เพราะว่า อันนี้พอกิน พอกินแล้วหรือว่ามันแก่เราก็จะได้มีสำรองเนาะ กิน เนี่ยค่ะ ก็ซื้อเขากินหมดไปหลายบาทละ ซื้อเขากินไปหมดไปหลายบาทละ ชีลาว ผักชีลาว ผักหอมป้อม มันเป็นผักที่เราต้องกินทุกวันเนาะ เพราะว่าเราเป็นคน คนไทยเนี่ยชอบกินพวกนี้ ต้นหอมผักชี ผักชีลาวผักชีป้อม ชอบกิน ขนาดเพื่อนๆอยู่ต่างประเทศยังปลูกกินเลยถ้าว่า หมดหนาวแล้วเขาก็ปลูกผักกิน เพราะว่าใจรักเนาะใจรักด้วยแล้วก็ชอบกินผักแบบนี้ด้วยเขาก็ปลูกกิน เนี่ยเรานี่ แสนจะสะดวกสบาย ดิน ดินก็สะดวกเราก็ซื้อก็จริงอยู่แต่ว่ามันมันก็อากาศมันได้เนาะ อากาศมัน มันแบบว่า หน้าฝนก็ปลูกได้หน้าร้อนก็ปลูกได้แต่มันก็ปลูกยากหน่อยพอมาหนาวหนาวนี่นิดนึงนี่ก็จะปลูกง่าย ง่ายขึ้นอากาศมันได้ อากาศมันได้ เนี่ยค่ะ ป้าบัวก็พยายามถอน เนี่ยค่ะ ผักชีป้อมเอ้ยผักชีลาว ชีป้อม อันนี้ขึ้นช่าย อันนี้ขึ้นช้าโตช้าแต่นานแก่เป็นปีก็ไม่แก่เป็นปีสองปีก็ไม่แก่ค่ะนี่ อันนี้มาเป็น คะน้า คะน้าเห็ดหอมป้าบัวซื้อมาหวานเนี่ยค่ะ สองซอง เม็ดข้าวใหญ่ค่ะแต่มันซองนึงมันก็จะได้ไม่เยอะนี่ หวานไว้แบบนี้ แล้วก็จะถอนขยายปลูก เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นผงกาแฟกับเปลือกไข่นะคะป้าบัวมาโรยไว้นี่ เนี่ยค่ะ ขึ้นดีพอประมาณ เม็ดมันใหญ่มันได้น้อย เม็ดใหญ่ได้น้อย ขึ้นทุกเม็ดนั่นแหละ โอ้นี่ค่ะ ครึ้มอีกแล้วค่ะวันนี้ครึ้มอีกแล้วเมื่อวานนี้ก็ครึ้ม เนี่ยค่ะ คะน้าเห็ดหอม ผักชีป้อม ชีลาว ดินหมักป้าบัวจะขุดดินไปใส่กระถางนู่นสักหน่อย อากาศครึ้มๆเพราะว่าเด็กๆไปโรงเรียนแล้ว ทำไปค่ะ วันละเล็กละน้อย พืชผักสวนครัว อีกหน่อยก็จะเขียวชอุ่มเต็มไปหมดค่ะ จ้าป้าบัวขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามค่ะคลิปนี้ป้าบัวขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ